น้ำมันไหลมา ก็เปียกเราดิ ขังเปียกเลยแต่เราก็ต้องล้าง
อืม
มุ้งกลดเวลาเรากางก็ให้มันกางห่างไปนี้ ฝนตกมันก็วิ่งไปตามมุ้งอะตามมุ้งกลด
อืม อืม
อืม มีวิธีพระนะโอ้ยอย่างนี้สบาย
อ๋อ
หลวงพ่อที่ว่า เวลากางเต็นท์เสร็จปุ๊บก็จะมีผ้าใบคลุม
แล้วมาเนี่ยจะไปไปไหนจะไม่ไม่ค่อยใช้ผ้าใบขึงหรอกไม่ ถ้ามีกลดนะไม่ขึง เพราะถ้าเรากางเป็นนี่ฝนตกเราไม่เปียกอย่างที่คุยเนี่ย ไม่เปียก ไปไหนไม่ไหนมาก็ไม่มีอะไรมากนะ
เอาหลวงพ่อมันมีกฎเล็กกฎใหญ่นะ หรือว่าขนาดเดียวกัน
สมัยก่อนเนี่ยกลดขนาดเดียวเนี่ยทุกวันนี้เขาทำขาย
อ๋อ
เขาทำขายก็ มันจะเป็นสองชั้นแบบล่มแล้วนะ
ค่ะ
พอเก็บแล้วก็เหลือแค่นี้แต่พอกาวพอมันก็ใหญ่
ค่ะ
แบบล่มเราเลยขนาดนี้
อ๋อ อ๋อ
ยังสมัยก่อนทำกันเอง ทุกวันนี้อยู่ดีโยมเขามาเนี่ยหลวงพ่อนันเนี่ย เหล่าดิ้วให้ ในเวลาทำเนี่ยมาก็ ขึงได้เองเย็บกันเอง เรื่องเย็บกลดเนี่ย มีมากับเมื่อนั้นเนี่ยที่เย็บเหมือนกัน
อ๋อ
วิธีการเย็บไอ้ ไอ้ราคากลดเนี่ย มีสองโลกเนี่ยนอกนั้นไม่มีใครเหมือนแล้ว
อ๋อ หลวงพ่อคะถามหน่อย อ่าแสดงว่ากรดเนี่ยมันมันมันก็ห่างตัวเราไม่มากเวลาไปอยู่ตามป่าส่วนใหญ่
ก็มันอยู่ที่เราวิธีการกางมุ้ง
ค่ะไม่ส่วน ส่วนใหญ่คือพระไม่ค่อยนอนใช่ไหมคะหรือนั่งหลับเอาใช่ไหม
มันก็ไม่แน่มายังสมัยก่อนมาเนี่ยมัน สมาทานไม่นอน
อ๋อ
ตอนที่กำลังเดินธุดงค์ไปแล้วทำไมจะสมาทานไม่นอนก็นั่ง
อ๋อ
นั่งหลับ
อ๋ออ๋อ
พระที่นั่งหลับก็มีหลวงพ่อสนอง
ค่ะ
หลวงพ่อสนองเนี่ยสมาทานไม่นอนเนี่ยยันท่านมรณภาพนะ
โอ้สาธุ
พ่อหนองเนี่ย
ค่ะ
แล้วมาเนี่ยมาตอนหลังก็มาถอนสมาทานแล้วก็นอน นอนเนี่ยกว่าจะได้นะ นาน พอเราไม่นอนมานานๆเนี่ยเวลาไปนอนกันเนี่ยปวดหลัง พอไตมันทำงาน
โอ้ทำไม อ๋อหลวงพ่อ ว่าทำไมเหมือนหนูจังเลยเวลาหนูไปนอนแล้วหนูจะปวดหลังมาก
เพราะว่าเราเราสมาทานไม่นอนแล้วนั่งนานๆเนี่ยไตมันทำงานอย่างหนึ่ง
อ๋อ
พอไปนอนก็ไตมันทำงานอีกอย่างหนึ่งมันปรับไม่ทัน ปวด
เออปวดหลังทุกวันนี้ปวดหลังมากแล้วนอน
เออ ต้องค่อยๆฝึก พอนอนๆไปเดี๋ยวต้องลุกมานั่งแหละพอปวด พอนอนๆมันจะลุกมานั่งแหละ พอเข้าเข้ามันก็จะเออ แต่แบบเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยอาหารเนี่ยโยม
อ๋อ
ปลาร้าในสามคำเนี่ยต้องไปห้องน้ำเลย
มันมันแพ้เหรอหลวงพ่อ
ปลาร้าคายท้อง
อ๋อหลวงพ่อแพ้ปลาร้า
สามคำกันในเดียวเลยต้องไปห้องน้ำแล้วก็ฝึกเรื่อยฝึกเรื่อยฝึกจนทุกวันไม่เป็นไร
เหรอ เออ
แล้วฝึก
ต้องฝึกใช่ไหมคะ
ฝึก ฝึกหันไปเรื่อย
อ๋อ
อืม
หนูจะมาหลับเอาช่วงตีห้าหลวงพ่อแต่ทั้งคืนมานะหนูจะไม่ค่อยหลับเลยมันเพราะอะไรหลวงพ่อตีห้าหนูถึงจะหลับ
เออ ถ้าเรื่องหลับสมมติเรื่องหลับนะ
ค่ะ
มาเนี่ย เวลาไหนก็ได้
อืม
ถ้านอนแล้วไม่เกินไม่ถึงห้านาที
โอ้ค่ะเหมือนกันเลย
ยังไงก็หลับ แล้วเดี๋ยวตื่น เพราะมาเนี่ย ประเภท พอเมื่อยแล้วตื่น
ค่ะ
เมื่อยแล้วตื่น